สวัสดีครับผมกลับมาอีกครั้งกับ Kerbal Space Program นะครับก็ต่อเนื่องจากคราวที่แล้วที่เราสอนในเรื่องของ การโคจรรอบโลกนะครับ วันนี้เราก็จะสอนในเรื่องของการกลับเข้ามาสู่ ชั้นบรรยากาศและลงจอดเข้าสู่โลกนะครับ ซึ่งเราก็กดที่ Kerbal Space เอ้ย Target Center นะครับ เราก็จะได้ ตัวเราจะได้เห็นว่ามียานไหนบ้างโคจรรอบโลกของเราอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งเมื่อสักก่อนหน้านี้ผมทำการปักธงนะครับ เพื่อเพื่อบอกว่าไอจุดที่เรา ไออะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฐานทัพของเราอยู่ตรงไหนนะครับผมฐานปล่อยจรวดของเรา ทีเนี้ยไอ คราวเนี้ยโอดินศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับก็โคจรโคจรรอบโลกอยู่นะครับผมซึ่งก็เดี๋ยวผมจะทำการ กดที่โอดินนะครับศูนย์ศูนย์หนึ่งเสร็จปุ๊บจะกด fly ต่อครับ เพื่อทำการบินต่อ เนี่ยพอบินต่อนะครับผมสิ่งที่ต้อง concern หลักเลยคืออะไรนะครับผมก็คือ electronic charge นะครับผมก็คือพลังไฟฟ้าของเราตอนนี้ไฟฟ้าของเรามีค่อนข้างจำกัดนะครับผมดังนั้นต้องเป็นข้อควรระวังอย่างมาก อย่าให้น้ำไฟฟ้าเราหมดก่อนเวลาอันควรนะครับผมไม่งั้นเราจะควบคุมยานไม่ได้เลย นะครับผม โอเคคราวนี้เมื่อเราจะทำการลงจอดเรากะ ไว้ดีกว่าว่าเราจะลงจอดตรง ฐานเราพอดีเลยละกันนะครับผมผมก็จะทำการเร่งเวลาก่อนนะครับผม โอ้เมื่อกี้วิทยาศาสตร์เมื่อกี้อะไรอ่ะ ไม่ทัน เออเออเออวิทยาศาสตร์อีกแล้ว ท่าดีอ่ะ อ่าวิทยาศาสตร์อะไรเอ่ย อี วี เอ report นะครับผมว่าทำการเก็บ อี วี เอ report ดูว่ามีอะไรมั่งอ่า อี วี เอ report report ของอ๋อ desert นะครับผม ในพื้นที่ทะเลทราย นะครับ อ่าเอา อ๋อโอเคมีอะไรอีกอะเมื่อกี้ไม่ทัน น่าไม่ทันอีกอะ อย่าบอกว่าทะเลสาบทะเลทราย อ่าโอเคโอเค อี วี เอ ออกมาแล้วก็เก็บ อี วี เอ above water ไม่มีอะไรโอเคเก็บ เข้ายานเหมือนเดิม นะครับผม เราจะกำลังเข้าสู่เข้าใกล้พื้นที่อ่าโอ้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  อี วี เอ ไม่ทันแล้วอ่า โอเคเราก็กำลังเข้าใกล้ฐานทัพของเรานะครับผมดังนั้นสิ่งที่ผมต้องทำคืออะไร ลดความเร็วลงนะครับผมคือ เลื่อนหน้าไปหา retrograde ครับแล้วลดความเร็วลง นะครับ ระหว่างนี้เราก็ทำเปิด เอ เอส นะครับเพื่อไม่ให้มันเคลื่อนไปมา โอเคเราก็ทำการ ลงสู่พื้นนะครับโดยที่อ่าประมาณ นี้ละกันนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าจังหวะไหนที่มันเราจะลงเขาเรียกอะไร ลงตรงชั้นบรรยากาศพอดีผมก็ลงอีกหน่อยละกัน ประมาณนี้เนาะ น่าจะลงชั้นบรรยากาศได้พอดีนะครับผม ระหว่างนี้เราก็ เอ่อ เอ้ย เมื่อกี้อ้าพลาดอีกอะ วิทยาศาสตร์พลาดอีกอะโอเค เราก็ค่อยๆหล่นสู่ชั้นบรรยากาศนะครับผม คาดว่าเราต้องปรับอีกนิดนึงนะครับผม เพราะว่ามันแบบนี่เกินไปอ่าโอเค ผมได้ อี วี เอ report โอ้ไม่ทันอีกแล้ว วี วี เอ high โอ้เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยไว้ทำ อ่า ทำภารกิจไอ อ่า สร้างสถานีอวกาศละกัน เราค่อย เราค่อยเก็บ อี วี เอ เยอะๆเลยละกันนะครับผม ระหว่างนี้เราก็จะทำการลงจอดเข้าหา อ่า เขาเรียกอะไรนะ Kerbin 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 Space Center ของเรานะครับ ฐานปล่อยจรวดของเรา เราก็เร่งเครื่องเหมือนเดิมนะครับผม ไปหา retrograde นะครับผม แล้วก็ทำการลง ซึ่งระดับความสูงของเราตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ ก็เราจะทำงานก็ได้ให้มันหล่นในชั้นบรรยากาศก่อนนะครับผม ผมต้องการให้มันหล่นเข้าสู่ชั้นบรรยากาศก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องห่วงในเรื่องของมันจะ อ่า หล่นเลยไปยังไงนะครับ แต่เดาละว่ามันอาจจะเลยนิดนึงโอเค เรากำลังลงสู่ชั้นบรรยากาศนะครับผม แล้วผมไม่กล้าทำ อี วี เอ ในตอนนี้เลย เพราะเรากำลังลงมาเร็วเกินไปนะครับผม ถ้าทำ อี วี เอ ตอนนี้อาจจะพลาดตายได้ง่ายๆเลย ดังนั้นผมไม่ขอทำ อี วี เอ ตอนนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เรากำลังลงนะครับผม ผู้โดยสารครับ ผู้โดยสารโปรดทราบนะครับผม ขณะนี้เรากำลังลดไต่ระดับลงสู่ท่าอากาศยาน เค เอส ซี นะครับ ไม่ตลก ตลกใช้ได้เลยนะครับอย่างนี้ เอ่อ ขอให้ทุกท่านนะครับ รัดเข็มขัดให้แน่นนะครับผม แล้วก็เรากำลังลงสู่ชั้นบรรยากาศนะครับ โอเค ผมก็จะทำการดิ่งพระสุธาต่อนะครับ เพราะมันกำลังเลย เลย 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 เลยไกลแน่ๆล่ะครับ ตอนนี้ที่ผมสังเกตเห็นละ เลย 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 เราเลยละ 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 เราเลยเยอะไปเลย โอเค เราเข้าสู่ชั้นบรรยากาศแล้วนะครับผม สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไร ก็คือถ้าเกิดไอ้นี้อุณหภูมิสูงเกินไปนะครับ ก็อาจจะทำอาจจะพังระเบิดกลางอากาศได้ แต่เนื่องจากเราเร่งลดความเร็วอยู่ตลอดนะครับผม ดังนั้นไม่น่าจะมีปัญหาอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ย อาชิโปผมดันเผลอ อ๋อเดี๋ยวนะผมเผลอปล่อยอะไรไปบ้าง อ๋อไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังปกติดียังปกติดี นะครับผมโอเคผมก็จะทำการปล่อยร่มชูชีพแล้วนะครับผู้ความเร็วเราสูงมากเลย ปล่อยร่มชูชีพในขณะที่มีอ่าเราอยู่ในความเร็วเสี่ยงเนี่ยอันตรายนะครับผมต้องขอบอกไว้ก่อนแล้วกัน ไม่แนะนำให้ทำอ๋อผมจะลืม decouple ลืมลืมอะไรอ่ะไอ แยกชิ้นส่วนออก เลยมีปัญหาเลย โอเคแล้วก็ลงสู่พื้นนะครับผม ห้าร้อยเมตรร่มกลางเต็มที่แล้วก็โอ้สั่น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  แน่นอนครับจรวดเราหนักพอควรดังนั้นสิ่งที่อาจจะต้อง เจอแน่ๆคืออ่าชิ้นส่วนเราอาจจะระเบิดตอนลงน้ำ splash นะครับโอเคชิ้นส่วนเราระเบิดจริงด้วยตอนลงน้ำครับ โอเคเราการทำงานเก็บกู้มา ของเราก็เสร็จแล้วนะครับเราก็ได้ อ่าภารกิจกลับมาโอเคได้วิทยาศาสตร์กลับมาด้วยเยอะแยะเลยสามสิบแต้มโอเคชิ้นส่วนโอเค อ่า level up ด้วยเจอประดาคนหนึ่ง level up ด้วย ภารกิจก็คือภารกิจอ่า Science Data from Space Around Kerbin เราก็ได้กลับมาด้วยนะครับผมแล้วภารกิจ Return Kerbin from Orbit ก็ได้มาด้วยเหมือนกันนะครับ นะครับผมสำหรับวิดีโอในการ Re-entry นะครับผมหรือกลับเข้ามาสู่ พื้นโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านเดินทางและทะยานสู่ฟ้าด้วยสวัสดิภาพนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมขอบคุณมากครับ